ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ ในวงเล็บค่ะ3เศษ1ส่วน4บวกกับ 0.25 ค่ะ จากนั้นก็หารด้วยเศษ7ส่วน10นะคะ ถ้าเราเจอโจทย์ในลักษณะนี้ที่มีวงเล็บมานะคะ ให้เราทำในวงเล็บก่อน จากนั้นจึงจะทำการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ ในที่นี้3เศษ1ส่วน4เป็น จำนวนคละนะคะ ซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ แต่ว่า เราสามารถทำ3เศษ1ส่วน4ให้เป็นทศนิยมได้ค่ะ โดยที่เศษ1ส่วน4นะคะ เศษ1ส่วน4เนี่ย ถ้าเราคิดเป็นทศนิยมแล้วจะได้ 0.25 ค่ะ3บวก 0.25 ก็จะเป็น 3.25 นั่นเอง ในวงเล็บก็จะได้เป็น 3.25 ซึ่งมาจาก3เศษ1ส่วน4นะคะ บวกกับ 0.25 นอกวงเล็บก็คือหารด้วยเศษ7ส่วน10ทำในวงเล็บก่อนค่ะ ให้เอา 3.25 บวกกับ 0.25 นะคะ บวกกันก็จะได้เป็น 3.50 ถ้าเราตัดเลข0ออกก็จะเหลือเป็น 3.5 นะคะ หารด้วยเศษ7ส่วน10จากนั้นเราจะเปลี่ยน 3.5 ให้เป็นเศษส่วน ซึ่งทศนิยม 1 ตำแหน่ง จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ 35 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณเลยค่ะ ตัวหารเศษ7ส่วน10เราก็จะกลับเศษเป็นส่วนได้เศษ10ส่วน7นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ทำการตัดทอนค่ะ โดย7สามารถ ตัดกับ 35 ได้โดยใช้แม่7 7 1 7 7 5 35 ต่อไป 10 กับ 10 ก็สามารถตัดทอนได้ค่ะ โดยใช้แม่10 10 ตัด 10 ได้ 1 ครั้งนะคะ เราก็จะเหลือตัวเศษ5คูณ1ได้ 5 ตัวส่วน1คูณ1ได้ 1 ก็จะได้5ส่วน1หรือ 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกที่ 4 ค่ะ